กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่มณีพามาเล่นชลประทาน หรือพามาเบิ่งบรรยากาศดีๆ อยู่ชลประทานเนาะจ้า ชลประทานหม่องนี้ก็เป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านละแวกนี้เนาะจ้า และชาวบ้านใกล้เคียงเนาะพี่น้อง หมู่บ้านแม่มณีก็มาหาปูหาปลาอยู่นี่เนาะจ้า เป็นสถานที่สวยงามเนาะจ้า แล้วก็บรรยากาศก็ดีๆ เนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า ว่าบรรยากาศดีแค่ไหนเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปกันเลยเนาะจ้า จ้า นี่คือเรือเนาะ เป็นเรือของชาวบ้านเนาะจ้า ก็จอดไว้เนาะจ้า ไว้หาปลาเนาะพี่น้อง นี่จ้า ผักตบชวาก็หลายเนาะพี่น้อง หลาย แต่ก่อนบ่หลายปานนี้เนาะจ้า เดี๋ยวนี้มันหลายขนาดเลยเนาะพี่น้อง จ้า เดี๋ยวเดินไปอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้า สิมีสะพานเนาะ จ้า นี่จ้า เป็นชลประทานของอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้อง หม่องที่ทำมาหากินอุดมสมบูรณ์เลยเนาะจ้า ของชาวบ้านเนาะจ้า นี่จ้า ชาวบ้านห้วยทรายเนาะพี่น้อง นี่จ้า บรรยากาศดีๆ ลมเย็นพัด มีคนมาตกปลานำเนาะจ้า เพิ่นจะเอารถกระบะมาตกปลากันเนาะจ้า หาปูหาปลาเนาะพี่น้อง จ้า นี่จ้า ก็สอบถามมาแล้วเนาะจ้า ก็ประมาณ 1,000 กว่าไร่เนาะพี่น้อง ของชลประทานเนาะจ้า ประมาณ 1,500 เนาะ กว้างไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้า ติดกันเลยเนาะจ้า จ้า นี่คือสะพานเนาะพี่น้อง สะพานของชลประทานเนาะจ้า บรรยากาศดีมากเนาะพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ จ้า นี่ก็เพิ่นก็มาตกปลากันเนาะจ้า กับรถ นี่จ้า นี่จ้า บรรยากาศดีๆ เนาะพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นก็มาหาอยู่หากินแถวนี้เนาะจ้า นี่คือคุณยายไหมเนาะ เพิ่นอยู่ชลประทานนี่มาตั้งแต่โดนแล้วเนาะจ้า หรือรู้จักกันดีเนาะจ้า ก็แม่ใหญ่ไหมเนาะจ้า ก็เพิ่นเลี้ยงควายอยู่แถวนี้เนาะจ้า บ้านลาวก็อยู่ใกล้ๆ นี่เนาะจ้า นี่จ้า ก็คือคุณยายไหมเพิ่นก็มาให้สัมภาษณ์เนาะจ้า นี่จ้า อยู่หลายปีไปแม่ใหญ่ไหม
ว้าย แต่ชลประทานเกิดพุ้นตั๊ว
ติ
พ.ศ. 20 พุ้นเด้อ
นั่นแหล้ว ลาวอยู่จนว่านั่นเนาะ ลาวอยู่จนว่าอายุลาวจนว่าแก่ลงแล้วเนาะจ้า อยู่แต่ชลประทานบ่ทันได้มีพุ้นเนาะ
ที่ในชลประทานก็มี
จ้า เนี่ยจ้า ก็เพิ่นผู้เก่าผู้แก่ที่อยู่ในละแวกนี้เนาะพี่น้อง กับชลประทานเนาะจ้า เดี๋ยว นี่ไหม เดี๋ยวเด้อ
ได้เงินดี
จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง แม่มณีก็อยู่ชลประทานเนาะจ้า ลมเย็นๆ เนาะจ้า แม่มณีก็สิเดินไปเรื่อยๆ ถ่ายคลิปไปเรื่อย คลิปนี้ก็ขอจบไว้สักคราวก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ